ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนก็ อี พี ห้า แล้วเนาะ อี พี นี้ก็จะพูดเรื่องที่เราค้างกันไว้นะคะ เราจบ Non SMAPI Mod แล้วเนาะ ต่อมาเรามาดู SMAPI Mod กันบ้างนะคะ SMAPI Mod ก็ตามชื่อเนาะ เป็น mod ที่สั่งการผ่าน SMAPI โดยตรงนะคะ ซึ่ง SMAPI Mod พวกนี้ก็จะแบ่งลงไปได้อีกเป็น สาม ประเภทนะคะ หลักๆ ประเภทแรกก็คือ SMAPI Mod ที่เป็น Main Mod หรือเป็น mod หลักนะคะ พวกนี้ส่วนใหญ่ mod ประเภท Main Mod พวกนี้จะไม่ค่อยทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงอะไรให้เห็นซึ่งซึ่งหน้าในเกม แต่เขามักจะเป็นชุดคำสั่งที่ใช้ในการสั่งงาน mod อื่นๆอีกทีนึงให้มันเข้าไปแสดงผลในเกมอีกรอบ ผ่าน SMAPI อีกรอบหนึ่งเนาะ เหมือนเป็นหัวหน้าผู้คุมอะไรประมาณนี้นะคะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างของ SMAPI Mod กันเนาะ ก็ส่วนใหญ่ถ้าเป็น SMAPI Mod พี่ซาจะไม่ค่อยลงลึกมากนะคะ เดี๋ยวจะไปลงทีเดียว ตอนที่เราลง mod กันเลยนะคะ ตัวอย่างของเอ่อ SMAPI Mod ที่เป็น Main Mod ก็อย่างที่พี่ซาบอกในคลิปที่แล้วเนาะว่ามันจะส่วนใหญ่มันก็จะอยู่มักมักจะอยู่ตรง Popular All Time ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น mod ฮิตตลอดกาลนั่นแหละ เพราะว่าด้วยความที่มันเป็น Main Mod ไง Main Mod ก็คือ mod หลักทุกคนก็จะต้องมี หลายๆคนก็จะต้องมีมันติดเครื่องนะคะ เช่นอันแรก Content Patcher เนาะ อันนี้ก็คุ้นหน้าคุ้นตากันดี เป็นตัวที่โหลดแทบจะโหลด mod ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเกมนี้เข้าไปทุก mod ก็แทบจะต้องใช้ Content Patcher ในการทำงานเนาะ ถัดมาอันนี้ไม่เกี่ยว ถัดมาก็คือ ซี เจ บี Cheat Menu ก็จะเป็นตัว mod ที่ใช้โกงเกมนั่นแหละ โกงเกมเช่นอะไรบ้าง เช่นแบบเริ่มเพิ่ม speed ในการเดิน เพิ่มช่องกระเป๋า เพิ่มความสัมพันธ์ ย้อนเวลา ตั้งเวลา ปรับสภาพอากาศ อันนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็น เป็น SMAPI Mod เลย สั่งงานโดยตรงกับตัว SMAPI นะคะ ต่อมาอันนี้ เอ็น พี ซี Map Location นะคะ อันนี้ก็คือ mod ที่เอาไว้บอกตำแหน่งของ เอ็น พี ซี แหละ ซึ่งถ้าใครเคยเล่นแบบ No Mod มาก่อนก็จะรู้ว่าเวลาเราเปิดแผนที่ขึ้นมามันไม่มีตัวพิกัด เอ็น พี ซี ให้เราดูแบบนี้เนาะ อันนี้มันก็จะแบบแอบโกงนิดๆแหละ ช่วยอำนวยความสะดวกว่า เอ็น พี ซี เราอยู่ตรงไหน เราจะไปหาเขาที่ไหนดีเนาะ ส่วนอันนี้เอ่อ เอส วี อี นะคะ Stardew Valley Expanded อันนี้จริงๆก็เป็น mod ที่เรียกว่าเป็น mod ใหญ่ละกัน มีทั้ง SMAPI Mod และพวก mod อื่นๆ ยำรวมกันไปหมด เป็นเรียกว่าเป็น mod set อันเริ่มเทิมแล้วกันเนาะ อ่า ต่อมาก็จะเป็นตัว ซี เจ บี Item Spawner นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น mod ที่ใช้เสกของ ชื่อเล่นว่า mod เสกของนั่นแหละ อยากได้อะไรก็เสกมันออกมาเนาะ ถัดมาก็เป็นตัว พี วาย ที เค นะคะ Pantonimus Toolkit อันนี้ก็จะเป็น mod ที่ใช้ประกอบการทำ mod อื่นๆที่เกี่ยวกับแผนที่รูปภาพนะคะ อันนี้ Anime Mod อันนี้ไม่ใช่อ่ะ อันนี้ไม่ใช่แต่ว่า มันมันเป็น popular มันเลยขึ้นมาเนาะ ถัดมาคือ Space Core Space Core จะเป็น mod ที่เห็นไหมเขาก็จะเขียนว่ามันเป็น Framework mod นะ ที่ใช้กับการทำงานของ mod อื่นๆ อันนี้ก็เป็นเขียนคำสั่งพวกชุดคำสั่ง พวก mod ที่ต้องการเพิ่มไอเทมก็ต้องใช้ Space Core ในการทำงาน ต่อมา Look Up Anything อันนี้ก็จะเป็น mod คล้ายๆเป็น mod วิกิช่วยเหลือเอาไว้แบบชี้ชี้ดูที่ไอเทม พอชี้ไปปุ๊บก็จะบอกข้อมูลอุปกรณ์สิ่งของในเกมออกมาเนาะ อันนี้อีกตัวหนึ่งอันนี้ JSON Asset อันนี้ก็เป็น mod ที่ใช้ประกอบการสร้าง mod ที่เพิ่มไอเทมที่ไม่ได้มีอยู่ในเกมหลัก ปกติ อย่างเช่นสมมติปกติเรามีเสื้อผ้าอยู่ในเกมหลักแบบที่ไม่มีลง mod มีเสื้อผ้าอยู่ร้อยแบบ เราสามารถสร้าง mod JSON เสื้อผ้าอีกร้อยแบบที่ไม่ซ้ำกับในเกมหลักขึ้นมาเป็นไอเทมใหม่ได้เลย ก็จะมาทำงานผ่าน JSON Asset ซึ่งถ้าเราลงตัว JSON Asset เฉยๆอะไม่เกิดอะไรขึ้นนะ เพราะมันเป็นแค่ชุดคำสั่งเนาะ ถัดมา ที เอ็ม เอ็กซ์ Map Toolkit อันนี้คือก็แทบจะต้องมีทุกคนเนาะสำหรับการลงพวก mod ที่เป็น Custom Map เพิ่มแผนที่ใหม่อะไรก็ต้องใช้ ที เอ็ม เอ็กซ์ Map Toolkit นะคะ ต่อมาอันนี้ Tractor Mod ก็ mod รถไถเนาะปกติรถไถรถแทรกเตอร์ไม่มีในเกมใช่ไหมอันนี้ก็คือสร้างสิ่งของขึ้นมาใหม่ สร้างรถแทรกเตอร์ขึ้นมาใหม่นะคะ Automate Automate อันนี้ก็เป็น SMAPI Mod ที่สร้างขึ้นมาใหม่ โดยที่เหมือนกับอะไรนะ เครื่อง auto เก็บของอะเอาไปแปะกับหีบแล้วมันก็จะทำงานได้เลย ถัดมาอีกอันนึงละกัน Farm Type Manager อันนี้ก็สำหรับเป็นตัวชุดคำสั่งที่เอาไว้ สมมติว่าเราจะสร้าง mod ที่แบบให้มันมีไอเทม มีเห็ดชนิดใหม่งอกขึ้นมาตามแผนที่ มีดอกไม้ชนิดใหม่งอกขึ้นมาตามแผนที่ ก็จะใช้ชุดคำสั่ง Farm Type Manager เนาะประมาณนี้นะคะสำหรับตัว SMAPI Mod ที่สั่งการโดยสังเกตแล้วอะพวก SMAPI Mod ที่เป็น main mod พวกเนี้ยเขาจะเขียนโค้ดด้วยภาษา programming ขึ้นมาเพื่อสั่งการสร้างสิ่งที่ไม่เคยมีอยู่ในเกมออกมาเป็นสิ่งใหม่เลยนะคะ ซึ่งถ้าเราไปดูในพวกเออตัว main mod พวกนี้เนี่ย องค์ประกอบหลักๆของ main mod พวกนี้นะคะ ก็จะมีอยู่ด้วยกันประมาณ สี่ อย่างนะคะ ในในโฟลเดอร์ mod พวกนี้นะ ก็จะมีไฟล์ประเภท ดี แอล แอล ไฟล์เนาะไฟล์ ดี แอล แอล ถ้าใครแบบเรียน programming มานิดนึงมันก็คือพวกไฟล์ที่ต้องใช้พวก C Sharp เขียนอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็มี manifest ไฟล์ที่เป็นไฟล์เหมือนนามบัตรเอาไว้แนะนำตัวกับ SMAPI ว่าฉันคือ mod ชื่ออะไรทำงานยังไงนี่นะคะ อันนี้พี่ซักก็จะไม่ลงลึกเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูอีกตัวหนึ่งละกัน เอาเป็นเอ่อ JSON Asset ละกันเนาะ JSON Asset ก็จะเป็นตัว mod ที่เขียนขึ้นมาเพื่อเป็นชุดคำสั่งสำหรับ mod ลูกๆของเขาที่จะใช้ในการสร้างไอเทมชนิดใหม่ที่ไม่เคยมีในเกมมาก่อนเนาะ โดยในตัวโฟลเดอร์เนี้ยก็จะเนี่ยก็จะประกอบด้วยเนี่ยมี D L L ไฟล์ มีตัวไฟล์ Numbad Manifest นะคะ อืม ประมาณนี้ หรืออีกตัวหนึ่ง ตัวอันนี้ก็ได้ เออ Farm Type Manager ก็ได้ Farm Type Manager ก็เป็น main mod อีกอันหนึ่งที่ใช้สำหรับคนที่อยากจะสร้าง mod เนี่ย สร้างสลามเจ็ดสีมณีเจ็ดแสง สร้างอุกกาบาตให้ spawn เต็ม map เลย โดยที่ไม่ต้องสนปี่สนขลุ่ย แล้วจะเสกผีออกมาเต็ม map ก็ได้นะคะ หรือจะเสกขอนไม้ออกมา แต่ว่าสิ่งของพวกนี้คือจะต้องไปเขียน mod อื่นๆ เพื่อสั่งการเขาอีกทีนะ ตัว mod เขาเป็นแค่ framework นะคะ เป็นแค่ตัวชุดคำสั่งเฉยๆ ไม่ได้ทำงาน ถ้าลงเปล่าๆก็ไม่ได้ทำงานเนาะ แล้วก็อย่างในตัวโฟลเดอร์ของ Farm Type Manager ก็จะมีประมาณเดียวกันเนี่ย จะมีชุดคำสั่งที่เป็น D L L ไฟล์ มี manifest นะคะ แล้วก็ asset asset ก็คือพวกองค์ประกอบอื่นๆที่อยู่ใน mod นะคะ ก็จะมีประมาณนี้เนาะ ของตัว main mod ตัวอย่างของ main mod ก็จะประมาณนี้นะคะ ต่อมาอันที่สองก็คือ content pack ใช่ไหมคะ content pack ก็คือมันเป็นตัวชุด เป็นตัว mod ที่สร้างมาจากชุดคำสั่งของ main mod อีกทีหนึ่ง ตัวอย่างของ content pack เนี่ย content pack มักจะมีเครื่องหมายสัญลักษณ์กำกับไว้หน้าชื่อ mod นั้นๆเสมอว่า ฉันเป็น content pack นะจ๊ะ โดยที่เขาจะใส่ตัววงเล็บไว้ข้างหน้าชื่อ mod นะคะ ตัวอย่างเช่นเดี๋ยวพี่ซาไปเปิดโฟลเดอร์ mod ของพี่ซาให้ดู โฟลเดอร์ mod ของพี่ซา นี่นะคะ พวก Content Pack อะ จริงๆ เราเรียก เรามักจะเรียกมันว่า mod ลูกเนาะ mod ลูกพวกนี้ก็จะใส่สัญลักษณ์ไว้หน้าชื่อโฟลเดอร์ของตัวเองโดยการวงเล็บชื่อย่อของ main mod เขา อย่างเช่น ซี พี ซี พี ก็คือ Content Patcher ถ้าชื่อ mod เราเขียนว่าวงเล็บ ซี พี Daisy Nico Thai Thai Sheet ก็แปลว่าอันเนี้ยเป็น mod ลูกของ Content Patcher เพราะฉะนั้นเวลาลง mod ก็ต้องมี Content Patcher ก่อน พวกเนี้ยถึงจะทำงานทั้งหมดเลยเนี่ย Hot Spring Farm Cave Industrial Furniture Looking for Love เนี่ยตัว mod ภาษาไทยเองก็เป็น mod ลูกของ Content Patcher เหมือนกันนะคะ นี่ก็จะประมาณนี้ ส่วน เจ เอ ล่ะ เจ เอ ก็คือย่อมาจาก JSON Asset นะคะ พวกนี้ mod ที่เป็นมีชื่อ เจ เอ นำหน้าเนี่ยก็คือ mod ลูกของ JSON Asset เนาะ ก็จะประมาณนี้ เอ็ม จี เอ็ม จี คือ More Grass นะคะ ก็คือ mod ลูกของตัว More Grass More Grass ที่เป็น mod เพิ่มหญ้านะคะ ทำให้มีหญ้าในฤดูหนาวมีหญ้ามากมายอยู่ในฟาร์มของเรา ที เอ็ม เอ็กซ์ เนาะ วงเล็บ ที เอ็ม เอ็กซ์ ก็คือ mod ลูกของ ที เอ็ม เอ็กซ์ Map Toolkit เมื่อกี้นี้ในการสร้างแผนที่ใหม่ เป็นแผนที่ custom นะคะ อืม ก็จะประมาณนี้ก็สังเกตพวกสัญลักษณ์ข้างหน้ามีความหมายเนาะว่ามันเป็น mod ลูกของ main mod เมื่อสักครู่นี้นะคะ แล้วก็ข้างใน mod ที่เป็น Content Pack พวกนี้เนี่ยก็จะประกอบด้วยองค์ประกอบหลักๆ ก็จะมีอยู่ประมาณ สี่ อย่างเหมือนกันนะคะ ก็จะประกอบด้วยไฟล์ที่เป็น asset file นะคะ asset file ก็คือไฟล์ที่เป็นวัตถุดิบในการวาด mod ขึ้นมาเนาะอันนี้ก็จะเป็นอย่างตัวอย่างนี้เป็นชุดเซตเฟอร์นิเจอร์ใช่ไหม asset file ก็จะเป็นไฟล์รูปภาพเฟอร์นิเจอร์ที่เขาจะไปเรียกโหลดใน mod เนาะมี config มี config ที่ใช้เป็นตัวตั้งค่าสำหรับให้ผู้ใช้ตั้งค่าได้เนี่ย อยากจะเอาคอกเด็กสี อยากจะมีให้ให้มีเตียงเด็กไหม หรือว่าเตียงเด็กจะเอาเป็นสีสว่างหรือสีเข้มเนี่ยก็ตั้งได้นะคะ แล้วก็จะมีอันที่สามก็คือตัว content นะคะ content ไฟล์ content ตรงนี้ก็คือเป็นเนี่ยข้อความพวกนี้คือชุดคำสั่งที่มาจาก main mod หมดเลย เวลาเราจะสร้าง mod พวกเนี้ยเราจะต้องรู้ pattern ก่อนว่า main mod อะเขาอนุญาตให้เราใช้คำศัพท์ keyword อะไรในการสร้าง mod ขึ้นมามั่ง แล้วเราก็จะเอาชุดคำสั่งจาก main mod มาแปะแปะแปะต่อกัน อย่างอันเนี้ยเป็น mod ที่เป็น mod ลูกของ Content Patcher ใช่ไหม Content Patcher เขาก็จะมีคำศัพท์ว่า action คือสั่งให้ทำอะไรกับรูปภาพมั่ง ไฟล์เป้าหมายให้วางไปที่เป้าหมายตรงไหนของเกมหลัก From file ก็คือเรียกใช้ไฟล์ไหนมาแทนที่ก็คือไอตัว asset ที่อยู่ในโฟลเดอร์ asset นั่นแหละ เอาไปแปะที่ตำแหน่งไหนของรูปภาพล่ะ แล้วก็จะมีเงื่อนไขอะไรไหมสีเข้มสีสว่างเนี่ยก็จะเป็น Content Pack ก็คือประมาณนี้คือแบบ mod สำเร็จรูปนั่นแหละที่เขียนขึ้นมา อันนี้คนที่ไม่มีความรู้ทาง programming นะคะ เขียนแบบภาษาคอมพิวเตอร์ไม่ได้ก็สามารถสร้าง mod ขึ้นมาเองได้แบบง่ายๆ โดยการใช้ Content Pack พวกนี้เนาะสร้าง mod ขึ้นมาได้เลยนะคะ ส่วนอีกอันนึงก็คือ Manifest อุ๊ย Manifest นะคะ ที่พี่ซาบอกว่ามันเหมือนนามบัตร เวลาเรากดเข้าไปดูเนี่ยใน Manifest เขาก็จะบอกเป็นนามบัตรแนะนำตัวของ mod เลย mod นี้ชื่อว่าอะไรพัฒนาโดย modder คือใคร เวอร์ชันที่อยู่ในโฟลเดอร์ของเราเวอร์ชันเท่าไหร่ มีคำบรรยาย mod สั้นๆว่าอะไร นี่ก็จะบอกว่าเป็นเฟอร์นิเจอร์สไตล์แบบมีความเป็น country นิดหน่อย แล้วก็ดูแบบมีความ cozy cozy คือแบบนี้นะ แบบสดใสฟรุ้งฟริ้งอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็จะมี ไอ ดี ของ mod นะคะ คล้ายๆเป็น codename ของ mod นั้นๆอะแล้วก็จะมีตัว update key ที่เป็นเลขของ Nexus นะคะ ซึ่งถ้าเมื่อไหร่มันมีอัปเดต mod มีการอัปเดตเวอร์ชันไอตัว Nexus เลข Nexus ตัวนี้แหละที่มันจะไปโชว์ในหน้า SMAPI ของเราเนาะ แล้วก็เป็นเนี่ย Content Pack for หมายความว่าเราเป็น mod ลูกของอะไร เราเป็น mod ลูกของ Content Patcher นะคะ ก็จะประมาณนี้สำหรับตัว Manifest เนาะ อันนี้ได้ละสองตัวแล้วเนาะ Content Pack ส่วนอันที่สามคือไฟล์พวก Replace File นะคะ mod ที่เป็นประเภท mod ที่ให้วางทับ mod พวกนี้จะมีข้อแตกต่างจากสองอย่างแรกนะคะ จาก SMAPI Mod กับ Content Pack ก็คือตัว mod ที่เป็น Replace File จะมี mod แค่บางส่วนนะคะ อยู่ในโฟลเดอร์เท่านั้น ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเอา mod ตัวเนี้ย mod ตระกูล Replace File เนี้ยไปลงในโฟลเดอร์ mod เฉยๆ มันจะไม่ทำงานนะคะ เพราะว่าเนี่ยอย่างดูที่พี่ซาทำเป็นโน้ตมาให้ก็คือ มันจะขาดส่วนที่เป็น manifest ไปเนาะ mod ใน SMAPI จะทำงานได้ก็คือต้องมีไฟล์ manifest หรือไฟล์ที่เป็นนามบัตรในการแนะนำตัวนะคะ ซึ่งถ้าเราเอาตัว replace file ไปลง โดยที่ ไปลงไปลงเฉยๆนะคะ มันจะไม่ทำงานแล้วมันก็จะขึ้นตัวแดงว่าโฟลเดอร์ของคุณเป็นโฟลเดอร์เปล่า หรือว่าที่มันจะเขียนว่าเป็น your mod is อะไร empty folder อะไรประมาณนี้เนาะ แล้วเราจะต้องทำไง mod replace file เนี่ยจะต้องถูกเอาไปวางทับ กับตัว mod ตัว mod หลักของเขาก่อน mod หลักของเขาจะเป็นอะไรก็ได้ แต่ส่วนใหญ่ mod หลักของเขาก็จะเป็น content pack นะคะ mod ประเภท replace file เนี่ยเรามักจะเจอกับในกลุ่ม mod ที่เป็นการแปลภาษา หรือ mod ที่เป็นการแทนที่รูปภาพนะคะ อย่างเช่น mod แปลภาษาไทยเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งในการ replace file นะคะ แล้วก็พวก mod ที่อย่างอะไรนะ seasonal outfit ใช่ไหม mod ชุดตามฤดูกาลที่จริงๆแล้วทำหน้ามาเป็นแบบแบบสไตล์เกมหลัก แล้วก็มี mod ลูกให้เอาหน้าตาอื่นมาวางทับได้ แล้วก็ทำงานแทนเนาะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างของ replace file เอาที่พี่ซาบอกก็คือ mod ภาษาไทยนะคะ สมมุติว่าเนี่ยเราจะเล่น mod เอออะไรนะตัว เอส วี อี ใช่ไหม เวลาที่เราจะใช้ เอส วี อี อ่ะ search คำว่าไทย ตรงนี้ปุ๊บ กดเข้าไปนะคะ แล้วเรามากดตรงไฟล์ดู เนี่ยก็จะเห็นว่าตัวยาวเหลือเกินเดี๋ยวนะ ตัว mod ที่เป็นตัว replace file อย่างตัวแปลไทยของ เอส วี อี เนี่ย มันจะมีแค่ อันนี้เอาแค่โฟลเดอร์หลักนะ มันก็จะมีแค่ตัว asset ก็คือมี ซี พี กับ จี เอ นะคะ ดูแค่ข้างบนก่อนนะ แล้วตรงข้างล่างอันนี้เป็น manifest เฉยๆ ที่เป็นอีกชื่อ mod หนึ่ง อ่าจำหน้านี้ไว้นะ แล้วก็เดี๋ยวพี่สาเปิดตัว อันนี้ให้ดู อ่ะ อันนี้คือตัว เอส วี อี Stardew Valley Expanded แบบ Original นะ แล้วเรามาเทียบไฟล์กันนะคะ อันนี้ Beta ไม่เอา เอาตรงนี้ นี่เรามาเทียบไฟล์กันนะคะ ก็จะสังเกตเห็นว่านี่ความแตกต่างของปริมาณโฟลเดอร์ที่อยู่ใน mod หลักกับ mod ทับ ตัวนี้ เอส วี อี อันนี้คือ mod หลัก mod หลัก ส่วนตัวแปลไทยคือ mod ที่เราเอาไปวางทับ เห็นไหมตัวที่วางทับอ่ะ มันก็จะทับแทนที่แค่ ซี พี Stardew Valley Expanded กับ เจ เอ Stardew Valley Expanded นะคะ ซึ่งเวลาเราวาง mod ประเภทวางทับเข้าไปเนี่ย มันจะต้องมีสเต็ปในการวางด้วยนะ น้องจะต้องวาง mod หลักลงไปก่อน เพื่อให้มันมีชุด ชุดต้นฉบับลงไป ครบถ้วนตามนี้นะคะ เสร็จแล้วเราถึงจะเอา mod replace เนี่ย ชิ้นส่วนเนี้ย ชิ้นส่วนบนเนี้ย ไปวางในโฟลเดอร์ mod อีกทีหนึ่ง มันก็จะเกิดการเขียนทับที่ตัว ซี พี Stardew Valley นี้กับ เจ เอ Stardew Valley แค่สองอันนี้เท่านั้นนะคะ ส่วนโฟลเดอร์อื่นๆที่ไม่ซ้ำกันมันจะไม่เกิดการวางทับนะคะ เหตุผลที่เราต้องทำแบบนี้เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าเราไม่อยากไปดัดแปลง mod ต้นฉบับมากเกินความจำเป็น อย่าง mod แปลไทยอ่ะเราก็จะเลือกที่เราจะดัดแปลงเฉพาะส่วนที่เป็นบทพูดนะคะ นี่เอาเปิดดูอีกทีนึง ส่วนที่เป็นบทพูด ตรงนี้ นี่เนาะ ถ้าเราแตกมา อันนี้คือ mod หลักของ เอส วี อี ส่วนที่ mod ไทยจะไปดัดแปลงทับมีแค่สองอันก็คือใน ซี พี Asset แล้วก็ Content กับ Manifest นะคะ ก็คือนี่ ซี พี Asset ตรงแค่นี้ Content กับ Manifest ที่ตัว mod ทับมันจะไปทับแทนที่ ส่วนอื่นๆทั้งหมดจะเป็นของ mod ต้นฉบับเหมือนเดิมเนาะ อันนี้ก็คือไฟล์ที่ประเภทวางทับ มันก็จะมีปัญหาอีกสำหรับคนที่วางต้องการจะใช้ mod ประเภทวางทับ แต่ไม่เอา mod original ไม่เอา mod ต้นฉบับของเขามาลง แล้วก็ลงไปแต่ตัวที่ตัวที่ต้องใช้วางทับแบบเนี้ย มันก็จะไม่ทำงานเพราะมันไม่มี manifest file อันนี้มันเป็น manifest ของตัวเช็คอัปเดตของภาษาไทยนะไม่เกี่ยวเนาะ ถ้าเกิดสมมติลงไปแบบเนี้ย เอาปิดตรงนี้ไว้ ปิดตรงนี้ไว้บังไว้ มันก็จะมีแค่ว่าใน SMAPI มันก็จะบอกแค่ว่าเนี่ย โฟลเดอร์ mod ของเธอมีแค่ ซี พี กับ เจ เอ มันไม่ทำงาน อืม ประมาณนี้ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญเลยที่ทุกคนต้องรู้ว่า mod ประเภทวางทับ ก็ต้องวางทีหลัง mod ต้นฉบับ แต่ว่าไม่ต้องกลัวนะ ส่วนใหญ่ mod ที่เป็นประเภทวางทับอย่างเงี้ย เขามักจะอธิบายไว้อยู่แล้ว ว่าเราจะต้องติดตั้งยังไงนะคะ เขาก็จะเขียนอธิบายไว้ก่อนหน้าติดตั้งอยู่แล้วแหละว่า นี่นะวิธีการลง การติดตั้งหรือการอัปเดตใหม่หนึ่งให้ลงที่เป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษหรือเวอร์ชันต้นฉบับก่อน เสร็จแล้วค่อยเอาตัวแปรไทย ตัวแปรไทยก็คือไอ้ชุดนี้มาลงทับเนาะ เออ เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นทับตัวละคร ทับชุดฤดูกาลก็ต้องแบบนี้นะคะ ลงหลักก่อนแล้วค่อยลงตัวทับอีกทีนึงนะคะ ก็สำหรับตัวประเภทของ Stardew Mod ก็น่าจะมีประมาณนี้นะคะ หลักๆก็คือมี Non SMAPI Mod กับ SMAPI Mod เนาะ ตัว SMAPI Mod พี่ซาจะไม่ลงรายละเอียดมากไปกว่านี้แล้วนะคะ เพราะว่าไม่งั้นมันจะยิ่งงงมาก แล้วก็ SMAPI Mod พวกนี้มันจะมีความหลากหลายในการลง แต่ว่าน้องไม่ต้องกลัว เพราะว่าในแต่ละ mod เขาก็จะบอกอยู่แล้วว่าสเต็ปในการลงของเขาจะต้องใช้อะไรมั่ง เราจะต้องลงที่มันเป็น Main SMAPI Mod กี่ตัวก่อน เราถึงจะลง Content Pack กี่ตัวตาม แล้วถ้าไปเจอพวก mod ที่เป็น Replace File เราจะต้องลงอันไหนก่อนอันไหนหลัง เขาจะเขียนไว้ให้อยู่แล้ว แต่พี่พี่ซาเป็นห่วงก็คือพวก Non SMAPI Mod นี่แหละ ก็คิดว่าน่าจะพอเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ แล้วก็อันนี้ก็ฟังไว้คือก็ไม่ต้องจริงจังมากก็ได้ แต่ก็อยากให้จริงจัง เอ๊ยยังไงเนาะ พี่ซาแค่อยากให้ทุกคนรู้จักว่ามันมีมอดกี่แบบนะคะ แล้วก็แต่ละแบบมันมีความแปลกแตกต่างกันยังไงเนาะ จะได้ใช้กันให้ถูกต้องนะคะสำหรับวันนี้ก็คงจะจบไว้แค่นี้นะคะ แล้วก็คลิปถัดๆไปก็คงจะเป็นการเลือกมอดบางมอดมาลงให้ดู ซึ่งจริงๆพี่ซาก็คิดว่ามี YouTube หลายช่องที่สอนลงมอดไว้เยอะแยะมากมายแล้วแหละ ก็ไปดูประกอบจากพวกนั้นเอาก็ได้นะคะ ถ้าใครมีข้อสงสัยเพิ่มเติมก็พิมพ์ไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างได้นะคะ เพราะว่าพี่ซาก็รู้สึกว่าเหมือนจะพูดค่อนข้างจะลึกไปหน่อย แต่ก็อยากให้รู้เพื่อให้ทุกคนรู้ที่มาที่ไปของมันนะคะ ยังไงก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ มีอะไรก็ถามได้จะถาม เออ เป็นทาง ถ้าเป็นเกี่ยวกับลงมอดอื่นๆอะ ถามในกลุ่ม Stardew ที่เป็นโมบายก็ได้นะคะ หรือจะถามมาใน BlackChick ก็ได้ หรือถ้าใครสะดวกเข้า Discord ก็เข้า Discord ของ BlackChick ก็ได้นะคะ ก็จะมีพี่ๆแอดมินอยู่ในนั้น มีทั้ง modder ตัวจริงนะคะ มีทั้งผู้เชี่ยวชาญในการลง mod จากลง mod ไม่เป็นจนลง mod เป็นแล้วนะคะ โดนดุกันไปหลายดอกจนเก่งเลยก็มีเนาะ ก็จะมีคนเทพๆอยู่ในนั้นหลายๆคนก็ไปพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ไว้แค่นี้แล้วกันเนาะ จ้า สวัสดีค่ะ